เจริญธรรม ท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้รายการธรรมะจากวัดเจดีย์เสนอเรื่องเสน่ห์ของชีวิต เรื่องการยิ้ม การยิ้มเป็นภาษากายที่สามารถสังเกตได้ด้วยตาเปล่า และสามารถเรียนรู้ได้ พัฒนาได้ และทำให้ดีขึ้นได้ วันวันหนึ่งที่เราจะต้องไปประสบพบเจอกับบุคคลทั้งหลาย เริ่มต้นตั้งแต่สมาชิกในบ้าน เราก็ต้องยิ้มให้กับคุณพ่อคุณแม่ ยิ้มให้กับลูกๆ ยิ้มให้กับสมาชิกภายในครอบครัว ลุงป้าน้าอา เพราะการยิ้มจะทำให้เรารู้สึก ที่ดีต่อคนรอบข้าง พร้อมที่จะเป็นมิตร พร้อมที่จะปฏิสัมพันธ์ในเชิงบวกหรือในทางที่ดีนั่นเอง ต่อมาเราก็ยิ้มแย้มให้กับเพื่อนบ้านที่อยู่รั้วรอบขอบชิดเดียวกัน พอไปทำงานก็ยิ้มให้กับเพื่อนร่วมงาน ทักทายปราศัย เพราะในขณะที่เรายิ้มและเราพูดทักทายคนอื่นก่อน นั่นหมายถึงจิตใจของเราเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจของเพื่อน ของผู้บังคับบัญชาของเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งลูกค้าที่มาติดต่อซื้อขายจับจ่ายสิ่งของภายในร้านหรือบริษัทของเรา ด้วยรอยยิ้มเขาเรียกว่ายิ้มด้วยมิตรภาพ ยิ้มด้วยการตอบรับ และที่สำคัญเวลาจะพูดก็ให้ยิ้มก่อน ในขณะที่พูดก็ยิ้มแย้มไปด้วย มีหน้าตาสดชื่นเบิกบาน มีสายตาบอกความเป็นมิตรด้วยความจริงใจและจริงจัง มีน้ำเสียงในการพูดที่ไม่กระโชกโฮกฮาก มีน้ำเสียงที่นุ่มนวลน่าฟัง ให้ความเคารพกับคู่สนทนา ไม่ดูถูก ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดคำส่อเสียด และไม่พูดคำนินทา ในขณะที่สนทนากับเพื่อนๆ หรือกับบุคคลที่สองสามก็ตามที และที่สำคัญก่อนจากลากันในการพูดคุยกัน ก็ให้ยิ้มก่อนแล้วกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เพราะว่าคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ใช้ได้ทั้งตอนที่เราพบกันครั้งแรก และก่อนจากกันไป ด้วยรอยยิ้มด้วยมิตรภาพ เพราะรอยยิ้มเป็นหน้าต่างของหัวใจ เมื่อยิ้มแล้วก็สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาที่หนักให้บรรเทาเบาบาง หรือสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เรียกว่ายิ้มหนึ่งทีมีความสุขหนึ่งครั้ง ยิ้มหนึ่งครั้งได้รับชัยชนะ อีกหนึ่งครั้งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมาหัดยิ้ม และก็ยิ้มให้ตัวเอง ยิ้มให้กับคนรอบข้างนะครับ แม้จะเจอปัญหาก็ยิ้มให้กับปัญหาอย่างมีสติสัมปชัญญะ ปรึกษากัลยาณมิตรคือเพื่อนที่ดี มีคุณพ่อคุณแม่คุณครู หรือผู้บังคับบัญชา ผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เป็นปราชญ์ในชุมชน หรือเป็นพระสงฆ์ในชุมชนของเรา สามารถไปขอคำปรึกษา ซึ่งจะได้รับรอยยิ้มและมิตรภาพจากบุคคลเหล่านั้น ขอให้การยิ้มในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและประสบความสำเร็จ ทุกท่านทุกคนเจริญพร